กับสบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าเนาะ <laughs> สวนเฮาพี่น้องสวนเฮากลายเป็นป่าแล้ว บ่ได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่ดนๆน่ะเนาะ อัปเดตสวนให้เบิ่ง บ่ได้โฮดเด้อเด้อพี่น้อง เศร้าแล้วเนาะเพราะว่า มันบ่มีผักให้โฮดเลยเลย ผักอันนี้ก็บ่เป็นหลอกจักเทื่อพี่น้อง นี่ผักกาดดอกนี่ มันบ่หนาวบ่หรือนั่นแนวใดบ่เป็นดอกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย นี่ บ่เป็นจักเทื่อ ก็เลยบ่ได้หดอันนั้นเป็นคะน้า คะน้านี่ยังกินได้อยู่เด้อกินต่อมันกินอันนั้นยอดที่มันป่งมาใหม่ ส่วนบักถั่วเฮาพี่น้องเป็นหลายหลาย อัน Bao souk เก็บมื้อวานมื้อซืนนี่เนาะ ยังกินบ่เบิดจักเทื่อบ่มีไผมาเก็บไปกินนี่ ปลูกถิ่มปลูกปลาพี่น้องยังได้กินเฉย ดูสิสบายดี สบายดี สบายดี <laughs> มื้อนี้เฮาสิมาเก็บบักถั่วแล้วก็บักเล่นเฮาเนาะ ไปทำอันตำบักหุ่งกินพี่น้องอันนี้บักเล่นเฮา มันน่าจะบวมน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกหลายมื้อมันถงให้นะเนาะ อันนี้คือบักเล่นเมื่อวานนี้ Bao souk ก็มาเก็บแล้วเนาะ แต่ลูกงามๆพี่น้องกำลังแดง Bao souk สิเก็บไปใส่กับตำบักหุ่ง แซ่บได้พี่น้อง บักเล่น ตำบักหุ่งมื้อนี้สิเฮ็ดตำบักหุ่งกินพี่น้องบ่ได้ไปไสมาไส สองสามมื้อละ ออกจากบ้านก็เบิดเงินเนาะ <laughs> อยู่ในบ้านก็บ่จักสิเฮ็ดหยัง ก็เลยว่าอยู่บ้านซะ จั่งบ่เปลืองเงิน บุญบ้านหลายมื้อเด้บางไปบุญสะโอนาตาลเออไปบุญกันโคนมื้อนั้นก็ เมา แต่ว่าม่วน ได้พี่น้องเดี๋ยวมันสุกอีกรอบหนึ่งเนาะ มาเก็บอีกส่วนหมากข้าวโพดพี่น้องให้สิเด็ดให้เบิ่งก่อน บ่แม่นเป็นไนเด้อบ่นี่นะ อันนี้หมากข้าวโพด แกะพี่น้องเบิ่งก่อน ปาดพี่น้อง บักข้าวโพดเฮาอย่างงาม พอดีเลยนี่ พอดีเก็บเอาไปจี้กินเนาะ บักข้าวโพดก็มีหลายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหน้ากันส่วนอัน พวกน้ำมาอันนี้เบิ่ง อันนี้เป็นต้นแครอทพี่น้องแต่ว่าบวมสงสัยบวมน้ำตายเลยเนาะ โอ้หัวเน่าเบิดพี่น้อง เด้เด้เด้ปาดแครอทข่อยใหญ่เด้อเด้อซุ่มนี้มันบวมน้ำเพราะว่าฝนตกใส่มันพี่น้อง อย่างเด้อสิ เห็นบ่นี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 ่ หัวแครอทนี่พี่น้อง เออเนาะแครอทมันเป็นจังซี่ดอก โอ้ย ข่อยว่าข่อยต้องลกมันออกจากมือ มือหน้ามือหน้าเบิ่งสิลองลกให้พี่น้องเบิ่ง เออสิเลย หัวใหญ่อยู่ อันฝนมันตกแล้วมันอันนั้นพี่น้อง มันเฮ็ดให้มันบวมน้ำเนาะ นี่ บวมน้ำสิเบิดแต่นั่นนี่ หัวมันบ่ทันใหญ่ปานใด ถ้าหัวมันใหญ่ก่อนนี่ก่อนเนาะพี่น้อง งามอยู่ ไป เดี๋ยวเก็บบักถั่วกันป้าพี่น้องเก็บเอาน้อยเดียวเนาะ เต็มกำบักใหญ่มัน เหลือบักหลายมัน คันบ่เก็บมันก็สิเหี่ยวถิ่มเนาะพี่น้องเดี๋ยวว่าสิเอาเก็บไปกินกับตำบักหุ่ง ก็ไว้ตำกิน ในต้นนะก็บักหลายๆมันต้นหัวหน้านะ มื้อหน้าจะมาเก็บอีกเอาบักกะโพดไปจี่เลย ไปลูฟี่ครับเฮา ลูฟี่ลูฟี่ ไป อันนั้นต้นหัวหน้าก็บักหลายๆมันเนาะพี่น้อง อย่าอย่าอย่า ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่ อย่าลงเล่นน้ำพี่ข้านอาบน้ำ <laughs> อ้อดอกม่วงครับพี่น้อง ดอกม่วงฮาลกคักปีนี้ เป็นบักพริก เดี๋ยวมาหาเบิ่งบักฮุงก่อนป้าดพี่น้องบักม่วง เต็มกกอยู่เนาะต้นไหนก็เลยแต่มันดกคัก นี่ยังสิเป็นอยู่ไปจากในห้องนี่ บักฮุงเอาต้นได้เนาะ ต้นนี้ก็พอได้กินอยู่พี่น้องมันแตกออกเป็นสองแสก ต้นนี้ตายแล้วเนาะ แต่ก็ยังพอได้กินอยู่เรียกว่าทุกสิเอาลูกนี่มั้ง เอาไปตำกิน หรือว่าเอาลูกทางไหนเดี๋ยวพามาเบิ่งบักถั่วกันพี่น้อง บักถั่วอยู่หัวหน้า แห้งดกคักตัวนี้ บ่มีไผกินพี่น้องเอ้ย เก็บไปขายแล้วบางสองสามมื้อนี่เนาะ พุ่น ยาวตับสาบอยู่มีแต่บักถั่วเบิดพี่น้อง พุ่น เก็บขายบ่ เก็บขายกะเขาเจ้าก็บ่ค่อยซื้อปานใดพี่น้องเพราะว่ามันหลาย ผู้ใดก็ปลูก พี่ป้าด พี่น้องจักหลายบ่หลายเนาะ บักถั่วเฮา รับทราบอยู่ อันนี้แบบ กินน้ำบ่ทันจักสิกินจังไร บุญบ้านอันพี่น้องก็เก็บไปฝากอยู่เนาะพวก เอ้อ เหี่ยว เออบ่าวถ่ายคลิป เหี่ยวถิ่มน้ำก็มีตัวนี้มันบ่ถึกน้ำบ่นี่มันคือเหี่ยวน่าจะแม่น มันสิเบิดต้นเบิดอันนี้มันได้แต่พี่น้องบาดความว่ายาวเนาะเออความว่าหลาย เบิ่งไหม หลายกว่าต้น Bao souk อีก ถั่วยาวรับสาบอยู่ เก็บจะได้สิกินเบิดนี่นะ ป้า สายขวาสายขวามันก็ตั้งโลกอะไรหลายพี่น้อง หมากไม้เป็นลายปีนี่ เจ้าบักถั่วเจ้าบักม่วงเป็นเต็มอยู่ต้นนี้ก็บักม่วงเต็มอยู่แล้วนี่ เอาเปิดเลยเฮ้ย เด็กน้อยกินไปละ ไปเดี๋ยวเอาบักฮุงไปตำกิน ใส่ปานใส่ปาน จะเฮ็ดหยังหัน ไปไปตำบักฮุงฮาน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  ขึ้นมาขึ้นมา เบิ้งหนากูสิตีนเบิ้ง เบิ้งหมักดูฟิมันบ่จักขึ้นมาบ่เดี๋ยวนี้ขึ้นมาไหมขึ้นมา โอ้ย มักแต่เนาะแนวเปื่อนนี่ขึ้นไปเมื่อ สู ห่าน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  ห่าน ไปเมื่อ ยัง ยังให้แสนะมือนี่ แสสิฟาดดากมันเบิ่ง นะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอามาคง มาตำเนาะ พอดี ย่างกินกับเออตำกินกับไส้กรอกเยอะเลย ย่างกิน
มันคือว่าหลายอยู่บ่บ่ได้เก็บไว้ไปตลาด
ถั่วเต็มอยู่
ตลาดคำแปงเก็บมามัดเป็นหยังคน
อยู่กบจะให้เต็ม
มัดให้อีน้อย
เออมาให้มันไปขายเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะไปเก็บพี่น้อง
มันค่ำอีน้อยก็ข้ามื้ออยู่
เดี๋ยวไปเก็บไหน มาพี่น้องวันนี้เราจะมาตำเนาะ ตำบักหุ่งกิน
มาไปใส่
กินกับไส้กรอก ย่างไส้กรอก
ตำแล้ววัน หอมอีหลีเพราะว่าเขาหอมแบบเนี้ยเขาบ่กินเหมือนกัน
มันสุกหรือเปล่าฮะ
อืม มันปิ้งมันเหลือมาแต่บุญตัวมันปิ้งแดดอะไร มันตัดแล้วบ่เอามาเบิ่งเบิ่ง
เอาวะ
ปรุงซื่อๆบ่
เอาอีกวันนึง
จักลูกเอาไปเก็บ
เอาใส่อีกที่ในหม้อ
เดี๋ยวเราตำบักหุ่งแล้วเราสิไปเก็บ
มันบ่ได้
บักถั่วกกตัวนั้นไว้เนาะพี่น้องเอาไว้ให้เอื้อยไปขายมื้ออื่น ไปขายอยู่ตลาด ขายขาดอยู่ที่บักถั่ว
ขาบ่
ให้เอื้อยเด้ไปขายมื้อนั้นแล้วขายขาดบ่
อยากหาสิบพันอ่ะ
ไปหาสิบพันบ่
ก็สิอย่างไร
มันขาดจนเบิดบ่อย่างเนาะมันจึงแซ่บ
อันเดียวนี่
อันนั้น แล้วขายขาดจนเบิดบ่
เอออันนี้อันละห้าพัน ห้าสิบพัน
กำบักใหญ่ๆหน่อยนึงเนาะหาพันก็พอกินแต่ว่า
ตำแจกเนาะ
ที่ว่าสิเฮ็ดคลิปเขาบอกซื้อบัตรไปขายหาพันเขาก็ซื้อ
ขายไปเลยนะดีกว่าปลามันเหี่ยว
เออ
กำหาพันก็ใหญ่เติบเขาก็ซื้อพอกิน
อืม ปลามันเหี่ยวดีกว่าดีกว่าปลามันเหี่ยวพี่น้องถั่วเลย
ลองกับข้าว
อันนี้ได้ค่ะ
ตั้งเฮาขายแล้วก็แจกไปได้ซะ
โอ้จังได
อันนี้บ่เห็นว่ามีไผเอาไปกินเนาะ
บีบตัวนี้
ยามหลายก็หลายอีหลีแหละพี่น้องทั่วนี่
บ่จักจำได้สั่น
อย่าบีบจำได้มันน้ำจับ
จักสิไปไสมื้อหน้าก่อนพี่น้องจักสิไปแจกอัน ไส้กรอกกับไอติม ไส้กรอกโรงเรียนนาขามตัวเงินเอื้อยแต้มเอาให้มาเนาะเงินเอื้อยแต้มกับเงินเอื้อยวัน เอื้อยวันให้ไปส่งไส้กรอกมื้อนั้นก็บ่ได้ไปซ้ำวันจันทร์นะค่ะพี่น้อง อ้อ แม่จับบ่วงไว้ข่อยนะ
ส่งใส่กรอบอยู่ไสคือบ่ไป
ปากเสะโอ้โห บ่ได้ไปเลยเขาไปงานอันนี้
อ๋ออ่ะ
สิตำกินแซ่บๆถือถือกล่องมาให้นะปี
เอาออกว่ะ
เออถอดออกก่อน
นี่แม่พูดนะ
โอ้ปักเล่นแบบมันแหนน
มันบักกว่าอยู่เพื่อนกับซุกสี่หาวีกินน้ำบ่ทัน
คือสิ นี่พี่น้องสิตำบักหุ่งกินแซ่บๆดอก บักเล่นกับแบบแขนอันนี้เนาะ
กรอบคัก
บ่เออแซ่บเลยมักเลยใส่ตำบักหุ่ง ไปซื้ออยู่ตลาดให้มันอันนั้น
ว่าซุปเพิ่นสิตำอันนี้พี่น้อง
มันแล้ว
ตำบักหุ่งโอ้ยสาสะออนเด้ตำบักหุ่ง
อีโดไปซะอยู่เรือนนั่นเนาะ
อยู่เพื่อนเลี้ยงลูก
บ่ได้ไปเล่นนำลูกมัน
เจ็บตาเพิ่นได้เช้าว่าสิพาไปโรงหมอมื้อนี้จักสิได้ไปจักบ่
มันบ่ทันเช้าวะ
หมอแขน
พาอันไปย้าน
บ่ทันเช้าบ่ทันเช้าไปไส
หมู่บ้านนี่พาไป อันนี้เห็นนะนนสวรรค์นี่
บ่ทันเช้าวะเขาว่าจั่งใดเขาว่ามันเป็นหยัง
เขาว่าอะไรว่าจังไรมีแต่เอายามาให้ทา
โอ้ย
มันเล็กน้อย เขาบ่เขาเบิ่งนิดหนึ่งจ้ะ
กลัวมันเป็นจังซั่นแหละเล็กน้อยมันบ่จักเนี่ย
มันเคยเป็นบ่เด็กน้อย
เล็กน้อยมันบิดอันนั้นบ่ได้มันก็เป็นเจ้าเอง
แม่นซะบ่
มันเป็นธรรมะไหนเอาละอีตามันก็เป็น เอานั้นหัน มาเพื่อมาหัน
บางหามบางมื้อน่ะอีแม่ก็เอาบักเขือใส่ก็ยังบ่ทันได้เซา
อ๋อ
น้ำมันใจบ่
เออ เขาว่าหลอกบักเขือหั่นแหละจักแม่นเกสรหลอกบักเขือสิเข้าตาจั่งสิหนักกว่าเก่า
เนาะ แบบโบราณเด้ เอาแซ่บๆดอก
ความโบราณเพิ่นว่าเอาดอกมะเขือพี่น้องขยันแต่เกสรดอกมะเขือหั้นแหละสิเข้าตา คือสิเฮ็ดส้มจักกะดอก
บ่สมดอกใส่หลายๆ
เอาแบบ เครื่องปรุงถึงๆเนาะจั่งแซ่บ
น้ำตาลก็บ่ได้เบิด น้ำตาลพอดีสำ น้ำตาลสอนกระปุก ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่
น้ำตาลก็จนขาดกระปุกเนาะพี่น้อง
ใช้กะปิอ้าวเฮ็ดจั่งใดเนาะกะปิ
บ่วงหั่นดิ
นี่ครับมีดก็ได้ เค็มๆไปเลยจ้า จังหอมจ้ะ ขาดนิดหน่อยก็ได้ แบบกินให้มันช่วงพี่น้อง มันจะเข้มโพด
อืมแบบ ตำเผ็ดๆเครื่องถึงๆจังซี้ แล้วก็มีกุ้ง สดจักสองโตใส่
อืมบ่แซ่บมันหูไปเนาะ
อืม
อืมอุ้ย ผงลองเลย อืมหัดหน้ามันคือบ่หลายเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวมันก็ จะได้ซอสปีใหม่กินบ่ได้
กินได้อยู่แล้วแต่ข้อยข้อยบ่อยากข้อยกลับมากินได้เดะ
ดีแล้วบ่กินนะ คนเป็นกระเพาะมันเจ็บกระเพาะ อืมก็สิแซ่บคักเว้ย
หากบ่ทรงสิเผ็ดเนาะ
ชิมมันก่อน อืม แซ่บแซ่บมานี่ ไปก่อน มันขาดรสชาติปลาแดกมันออกหวานๆ อืม ใส่ผักหุ่งไป แครอทข้อยก็เป็นเซ้ย
ตำบักถั่วผสมบักหุ่งเป็นแบบบ่นี่
อืม
เออ แซ่บเด้
มันเป็นอันนั้นหัวแล้วกัน
คันปลูกแค่ดินทรายมันสิเป็นจั่งซี้เนาะ
แม่น
คันปลูกในสวนเสคือสวนข้อย
เป็น อันนั้น
เป็นแล้วเดี๋ยว
มันฝนตกมากมันเน่าก็มี
ขย้อนว่า
มันเป็นแบบหัวมัน
ดินอยู่นี่มันเป็นดินแบบว่า บ่เหมาะสำหรับการปลูกของเป็นหัวพี่น้องมันยังเป็นหัวเลย
เป็นอยู่มันหัดหัวบ่ใหญ่
อืม
ว้า
ปลูกถั่วปลูกผักอะไรเรื่องอยู่นี่มันงาม
เต็มรถพี่น้องเอ้ย อืมสีสันน่ากินมาก
หอมเนาะ
อืม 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 มีคนกินนำข้อยอยู่บ่เดะข้อยตำบักหลายหลาย ข้อยมักเด้ คันตำแบบเครื่องถึงมันก็แซ่บเนาะ
อืม คัน
ชิมเบิ่ง
เราตำมันต้องเครื่องถึงพี่น้องมันจั่งสิแซ่บ ตำหยังคือกัน
ปานนั้นยังบ่อยากเปรี้ยวปานใด
อืม
แซ่บบ่ เป็นจั่งใดเข้ม
รสชาติมันจัดจ้านขนาด
แซ่บบ่
บ่เค็ม
พอดีเนาะ
อืมพอดี บ่ขาดอีสังจักอย่าง
ฝีมือข้อยอร่อยมากเผ็ดบ่
กะ บ่ปานใดบ่แรงปานใด พอดีพอดี แต่ว่าถ้าคนบ่มักส้มก็สิแบบส้มนิดๆแต่ว่าข้อยเป็นคนมักกินส้ม
อืม
แซ่บบ่
เดี๋ยวอืม อยากเค็มหน่อยหนึ่ง อืม
ป๊าดพี่น้อง
ไส้กรอกเราสุกแล้วเนาะ
กินข้าวก่อนเนาะจั่งสิมาเฮ็ดกินแลง
อืมกูยังหิวข้าว ไป เบิ่งไส้กรอกครับพี่น้อง
เบื้องลุ่มหาสุกแล้ว แต่ว่าตัวเอาข้าวใหม่บ่ทันได้สุก
อืม สุกแล้ว
สุก
มันนึ่งเลยเด้
นึ่งแล้วบ่
อืม
ไปซั้นเอาไป
โอ้ อันนี้มันนึ่งแล้วเลยเด้
มันสุกแล้วเนาะ อืมพี่น้องสีสันหน้าตา ลูกเท่าไหร่นี่ขายลูกสองพันบ่เนี่ย
สองพัน
อือหือ สิได้กำไรอยู่ดอกเพราะว่า เฮ็ดน้อยน้อยส่ำลูกละพันบางหันพี่น้อง บางหันตอนขายสองทำอิฐถึงส่ำนี้ลูกละพัน
อืม ไปไปกิน
ไปพี่น้อง
ข้าวเฮาบัดนี้
บ่ได้ตัดออกบ่
อืมผักขาเนาะ
อืม
บ่มีเหยาะ
มาเด้อพี่น้องกินกลางเดินเนาะ
ไปเอามีดตัดมาแหน่น้อยเอามีดตัดมาแหน่
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอามีดตัดแหน่สุก
เอาตัดก่อน ข้าวบ่มี
กินข้าวก็ แต่สิ่งแม่ออมป่า
กับผักพริกดิบก็บ่เอามาเนาะ
โอ้ยจะไปกินกับมันหั่นเด้ ไปดี
มันจำแถบเพราะมันเสือยัง
สบายดีเด้อพี่น้อง
กินข้าวเรื่อย
เขาเพศวะนี่
เอาเรื่อย
เขาแรง คอยเขาเพศ
กูตำแซ่บบ่ปี
เขาท่านได้กินเขา
ลูฟี่ลูฟี่ออกนอกละ
แล้วก็อุ่นข้าว
แสบอยู่
ออกแม่ดูพี่นี่แม่ดักกี้
หมอนี่แห่งบ่ทันจักหยังได้หมอนี่
เขากินอยู่
มาเด้อพี่น้อง
เขาก็ไม่ดีดปาก
โอ้ย แซ่บๆมันแซ่บ แนวขี้มันจะอยู่ใส่ น้อยมีแนวขีบมันบ่แนวขีบใส่กรอกนี่นะ มันหอนเว้ย
มาหมักพริกก็มา
สองเถื่อ
เอาถึงมาสืบแล้วบ้านจะอย่างบ่
มึงบ่ทันได้กินจักเทื่อเนาะ
อยู่บ้านข่อยมันมียักอย่าง มีเล็กง่ายๆมันบ่ลง
เออ ป้าบักกะทิน
กินโลดแหล้วนี่ข้าแต่งบ่ทันได้
กินข้าวแล้วสิไปเก็บบักกะทินเอ้ยบัก ถั่ว เก็บบักถั่วมากินกันไปขาย เก็บให้
แม่
ไปดู
เอาสอนมาไปแน่
บักกูบักกล้วยหันตัวใดมันอันนี้
ไปสิให้ ดูตำบักหุ่งไป
บ่ได้เอามื้ออื่นไปวางขาย
ดูตำบักหุ่งไปได้ไหม
เฮ็ดตำบักหุ่งบ่ฮะ
เลย
ไปได้เด้อบักกล้วย้ดิบ
โอ ย
มาอันได้อสะ
อือ
อยู่เพื่อนบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี
เพื่อนมากิน
่
เผ็ดเผ็ดดี
สาวโดกินบ่ได้นะสาวโดตีเป็น
อืม
ไปบอกคนอยากมีลูก
<laughs>
กินบ่ได้ ยังอีกโดนบ่ว่าเขากินได้วะ
อืม
สองสามเดือนแต่
ลูกกินนมเนาะ อีกท้องอยู่แล้ว
อืม
อ่า
เอาอีกตำบักหุ่ง
มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ
มักแต่ตำ
ตำบักหุ่ง
มักแต่บักหุ่ง
เก็บเอาไว้ว่าอย่างนั้น ยังบ่
อืม
เชือก
ครับจ้ะ
ออกแล้วตัวนั้นย่างแต่หัน
เสือกที่เหมียกเลยกินละ
อืม
กินบ่ได้ได้
อืม
มันย่างได้ซื่อๆ
นี่บักหุ่งอืม
เออ
อืมเออเออ
อืม
บ่มักใส่กรอกมักแต่บักหุ่ง
เอาเอา อืม
เอา
อืม
บ่ได้ทอดไข่เนาะคั่วไข่
กินอยู่กลางเรือนเด้อพี่น้อง
นึ่งข้าวอยากก็สิบ่มีผู้กินแล้วบัดนี้
เป็นหนึ่งโดดจังสิบ่มี
ยกเสือกก็อยากนะ
ไปอยู่นี่กัน
พอดีกิน กับแจ่วปลาแดกเด้เนาะ
อืม ตำแจ่วปลาแดก
อืมจ้ำแจ่วปลาแดกกับบักเทนี่
อืม
คักๆอะ
มันสิเข้ากัน ว่าปลุกเมื่ออะไรบ่ เอาไว้ครับ
อืมเอา
พออีโดโทรมา
มาพี่น้องมา เราสิมาเก็บบักถั่วเขาเนาะบัดนี้ บักถั่วก็คือว่าเหี่ยวครับแท้ เก็บอันมัดให้เอื้อยเอาไปขายโอ้เหี่ยวพี่น้อง หน่วยเหี่ยวนี่จงใช้สิขายบ่ได้เด้อนี่ ที่เก็บบักถั่วก็บิดบิดเอาเนาะพี่น้อง หมุน หมุนขวัญมัน กินบ่ทันจนเหี่ยวทิ่มนะพี่น้องบางหน่วยก็ได้ มันอาจสิลูกน้อยแหน่เด้อพี่น้องลูกสั้นลูกอันนี้เนี่ย เพราะว่าอัน มันสิสุดปลายมันแล้วเนาะพี่น้อง หลายคักได้ดี หลายโพดหลายโพ ใส่ฝุ่นมันเลอะมันก็เลอะ เขี้ยวพี่น้องเอ้ย มันอยากเขี้ยวว่ะถั่วนี่ เก็บให้มันเบิด ให้มันเหลือ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ เฮ็ดมัดน้อยๆขาย เก็บไปขายให้มันเบิดโลด เบิ่งแม่พี่น้อง หน่วยงามๆเลย ตัวนี้จะมันอันนั้นเนาะ จะมันจูลงดินว่าซุปไปเก็บมา เอากล้ายมัน เอาบ่เฮ้ย เบิ่งแน่ ยังหมากลายมันพุ่นเนาะ มีแต่หมากงามๆพี่น้องเอ้ย เก็บกับบิดบิดบิดเอาจะเสียเนาะ มันลายอีดีเลยผู้จนกกมันกล่องลงเนาะ ลูฟี่ก็จะเก็บบ่ลูฟี่ น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมก่อน แต่มันลายครับ จักหน่อยต้นบักพร้าวใหญ่นี่ก็สิซ้ำสิกิน น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมก่อนน้องฟ้าเอาคิดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปหาใครคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบเด้อเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกับปากกลัดให้คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจึงใดก็บอกเคยสมหวังบอกเจ้าของให้พอ หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจือ คิดถึงใครบางคนบรรยากาศห้าสาห้าสิบฟาเรนไฮต์ป๊อดเก็บบอนเดียวเต็มกำบักใหญ่เนาะ มัดหาพันกันน่าจะประมาณซ้ำนี่ ต่างขายต่างแจก ยามมันหลายเนาะพี่น้องเอ้ย อิหยังคือกันแหละคันมันหลายนี่ คือจะว่าไผก็บ่อยาก อื้อ อิหยังที่มันหายากๆนี่มัก แพงกว่าหมู่แหละพี่น้อง แต่ว่าเขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดฮอดแต่อายก็โสดไปฮอดเขาบ่ว่าสิไปหาไปคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลมฮัก กุหลาบละเด้อพอแล้วฮักไปช้ำไป ป๊าดเต็มเลย เดี๋ยวเราไปเก็บอีกก่อนเนาะพี่น้องมึงไหม ความว่าหลายหลายคักหลายดี เก็บแล้วล่ะพี่น้องหมกถั่วเฮา เดี๋ยวใส่เบิ่งพอดี เครื่องอ่ากระต้าเนาะ พี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายมัน มื้อนี้อากาศเย็น ไป คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเราไปมัดปักถั่วไว้เนาะให้เอื้อไปขายมื้ออื่น เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Bao souk กันเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ตกกูว่ามึงตกแน่นอน <laughs> บ๊ายบายพี่น้อง ขึ้นขึ้นขึ้น